ช่วงเจ๊าะแจ๊ะกระแซะข่าว
ช่วงเจ๊าะแจ๊ะกระแซะข่าวมาแล้วครับ เรามาอยู่กันที่กิจกรรมงานบุญฉลองครบรอบ 6 ปีเต็ม สบายดีทีวี 6 ปีมีแต่ให้ ที่เหล่าบรรดาศิลปินค่ายเพลงจากอาสยาม และวีเจจากสบายดีทีวี ร่วมเดินทางไปเติมความสุข สร้างรอยยิ้ม พร้อมมอบเงินบริจาคทุนการศึกษา และอุปกรณ์การเรียนการกีฬาให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็ก มูลนิธิเด็กตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านมาครับ
โสดอยู่รู้ยัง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 
ซึ่งบรรยากาศงานในวันนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานจากการร้องเพลงของเหล่าบรรดาศิลปินอาสยามและวีเจจากสบายดีทีวีที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างความครื้นเครงกันอย่างต่อเนื่อง แต่เอ๊ะในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น ก็รู้สึกว่ามีศิลปินคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง นั่นนั่นนั่นไงครับ หนูเล็กบลูเบอรี่อาสยาม มาแอบนั่งหลับอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนกันครับเนี่ยคุณน้อง ชาวบ้านเขาเฮกันตรึมตรึมตรึมแต่คุณน้องก็ยังอุตส่าห์หลับได้อีกเหรอครับเนี่ย สุดยอดไปเลย อย่างนี้แนะนำนะครับ ต้องหาเวลาพักผ่อนเยอะๆก็ดีนะครับ หนูเล็ก
แหมทำไปได้
แล้วกลับมาพบกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะกระแซะข่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ
โสดอยู่รู้ยัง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 อยากร้องดังๆว่าฉันยังโสดรู้ไหม